หลังจากเราเปลี่ยนเขี้ยวเสร็จนะครับของ Ford นะครับ Ford ตัวนี้นะครับ จะเป็นปุ่มรีโมท2ปุ่มนะครับปุ่ม2ปุ่มแบบนี้นะครับร่องฟันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับก็สะดวกนะครับ ครับรถ Ford นะครับรถ Ford Ranger นะครับรุ่นนี้นะครับ ครับนี่ครับ 2.26 ออโต้นะครับ เป็น 2.2B 2.26 2.2 นะครับ อาการคอขัดคอล็อกนะครับ วันนี้นะครับ ผม ช่างมุ้ยกุญแจนะครับ ก็มาบริการถึงนะครับ ถึงสารคามนะครับตำบลหัวเรือนะครับตำบลหัวเรือบ้านยางนะครับ จอดมา 2-3 วันแล้วนะครับเขี้ยวของกุญแจนะครับกุญแจ Ford นี่ครับ Ford ตัวนี้นะครับ นี่ครับที่เป็นดอก2ปุ่มนะครับ แล้วก็จะมี Ford นะครับคันบักใหญ่นะครับ ใหญ่มากนะครับ ส่วนมากแล้วเขี้ยวด้านในนะครับ จะเสื่อมสภาพนะครับ เราก็จะมาทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ รถจักปีแล้วคุณพี่
4 ปี
รถ4 ปีก็ยังเป็นนะครับ บางทีก็จะมีสาเหตุอื่นนะครับ อาจจะเป็น ไอ้ฝ้ายหรืออะไรเข้าไปนะครับ เป็นไปได้หมดนะครับ แต่เราจะมาถอดดูนะครับ ว่าด้านในมันมีสกปรกยังไงครับ ครับนี่ครับเราจะออกมาดูนะครับ ว่าเขี้ยวนะครับเขี้ยวกุญแจนี้เสื่อมสภาพแค่ไหนนะครับ นี่ออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือ เขี้ยวหรือฟันของเขานะครับ เสื่อมสภาพมากนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ฟันเขาจะมีการดีดหรือว่าเสื่อมสภาพนะครับ หลายปีผ่านมาต้องทำการเปลี่ยนนะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนไม่หายนะครับ ไม่หายนะครับ ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดก่อนนะครับแม่กล้องมัน นี่ครับฟันจะดีดมากนะครับ แล้วก็จะสกปรกมากนะครับ มีจากลูกฮะนะคุณแก่คุณพี่
มีสอง
ใครอยู่เด้อมี2ลูกไว้เด้อ เพื่อความปลอดภัย หลังจากเราเปลี่ยนเขี้ยวเสร็จนะครับของ Ford นะครับ Ford ตัวนี้นะครับ จะเป็นปุ่มรีโมท2ปุ่มนะครับ ก็คือจะมีปุ่ม2ปุ่มแบบนี้นะครับ แล้วก็ร่องฟันนะครับร่องฟันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับผู้ชมเห็นไหมครับ ส่วนมากแล้วฟันด้านในจะเสื่อมสภาพนะครับ เราต้องเปลี่ยนใหม่นะครับหลังจากที่เราประกอบเสร็จนะครับ เราเปลี่ยนฟันอะไรเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมาทดสอบดูนะครับเอากล้องมาใกล้เลยครับ นี่ครับ อ้าวโอ้ นี่ครับก็จะเปิดสวิตช์ง่ายนะครับ นี่ครับหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับไฟก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับสะดวกนะครับ นี่ครับ หมุน นี่ครับหมุนสะดวกนะครับนะนี่
มีเสียงกิ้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 งนี่เหรอ
เราจะลองสตาร์ทดูนะครับผู้ชมนะนี่ลองสตาร์ทดูนะครับเกียร์อยู่ P นะครับเกียร์อยู่ P รถรุ่นนี้ดีมากนะครับมี P R N D บอกด้วยนะครับ
ดีเนาะเดี๋ยวเราจะซื้อ Ford เนาะ
เป็นว่าเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าครับ รถของคุณถ้ามีอาการคอขัดคอล็อกก็เรียกใช้ช่างมุ้ยได้เลยนะครับ ช่างมุ้ยอยู่หน้ามอราชภัฏ101นะครับ อยู่ตรงข้ามโรงเรียนบ้านเหล่าแกมดงกลางนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์อยู่ล่างคลิปนะครับ ผมจะ ทิ้งไว้ให้นะครับ ถ้าคุณลูกค้ามีปัญหารถกุญแจคอขัดคอล็อกก็เรียกใช้ได้เลยนะครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ